Toyota Hilux Travo ก็เพิ่งเปิดตัวกันไปในตลาดเมืองไทย เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะถามเวอร์ชัน พี พี วี ก็คือ Toyota Fortuner ใหม่ หรือ New Fortuner หรือ Fortuner โฉมถัดไป หลายคนก็อาจจะถามว่าแล้วจะมาเมื่อไหร่นะครับ สำหรับ Fortuner โฉมใหม่ สำหรับ Fortuner โฉมใหม่ ก็จะเปิดตัวในไทยก็คือ ปี สองพันยี่สิบหก ครึ่งหลังของปี อันนี้ก็ อย่างเร็วก็อาจจะเป็นช่วงนี้นะครับ แต่สำหรับ Fortuner ใหม่ อันนี้แบบว่า ก็ต้องตามหลัง Travo ไปอีกระยะหนึ่งเหมือนกันนะ การเปลี่ยนแปลงของเขา คือคงไม่ได้เปลี่ยนแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ถ้าดูจากการเปลี่ยนแปลงของ Travo Fortuner ก็คงเป็นสไตล์นี้อย่างแน่นอน ก็การเปลี่ยนแปลงของ Fortuner ก็อย่างถ้า Travo คือเปลี่ยนหน้าใหม่ ท้ายใหม่ ภายในใหม่ แล้วก็ปลีกย่อยต่างๆของตัวรถ ก็คือเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าบนพื้นฐานเดิม Fortuner ก็เป็นสไตล์นี้เช่นกัน ซึ่งเราก็ลอง render เอาภาพ หัวของ Travo มาใส่นะครับ แต่แง่ความเป็นจริงก็คงไม่ใช่แบบนี้นะ ก็คงต้องต่างกันอย่างแน่นอน แต่ว่าเราก็ลองเอาภาพ Travo มา render ให้ดูนะครับ ก็ใช้ เอ ไอ ทำนะ ก็แบบการเปลี่ยนแปลงก็คือ ก็คงเป็นสไตล์แบบนี้ แต่ว่า จะเป็นแบบไหนอย่างไรสำหรับดีไซน์ภายนอกก็ต้องรอดูต่อไป ภายในอันนี้ก็คงมีความต่างกับ Travo แต่ว่าจะต่างมากน้อยแค่ไหนก็รอดูต่อไป ขุมพลังดีเซล สองจุดแปด สองร้อยสี่ แรงม้า ก็คงเป็นตัวนี้อย่างแน่นอน แล้วก็เวอร์ชัน อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไป ส่วน สองจุดสี่ อันนี้ก็ต้องรอดู เพราะว่า Travo ตอนนี้เครื่อง สองจุดสี่ ลิตร ก็ยังไม่มีนะครับ เครื่อง สองจุดสี่ ลิตร มีแต่ Revo Z Edition Hilux Champ นะ สำหรับณตอนนี้ แล้ว Fortuner โฉมใหม่ต้องรอดูต่อไป ก็อาจจะมาก็ได้สำหรับขุมพลัง สองจุดสี่ ลิตร นะครับ กับแบบตัวเริ่มของเขา อันนี้ก็เป็นตัวขายเช่นกัน ก็คงต้องมี แต่ว่า จะมา แบบไหนอย่างไร อันนี้ต้องติดตามกันต่อไป เบรกมือไฟฟ้า ออโต้เบรกโฮ อันนี้ต้องได้อย่างแน่นอน เพราะว่ากระบะเขาใส่มาแล้ว Fortuner อันนี้ก็ต้องมีนะครับ ส่วนเบาะแถวสามจะยังเป็นเบาะแขวนหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไป ก็แบบเบาะแขวนนี่ หลายคนอาจจะถูกใจมองว่า เบาะเขาใหญ่นั่งสบาย แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบมองว่า พับแล้วรู้สึกว่าเกะกะพื้นที่ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าโฉมใหม่เขาจะ มาแบบไหนนะครับ สำหรับเรื่องเบาะ ก็กว่าจะมาก็คือปี สองพันยี่สิบหก ก็อาจจะเป็นช่วงครึ่งหลังของปี อันนี้ก็ต้องแบบว่า ครึ่งแรกคือเป็นคิวของ Land Cruiser เอฟ เจ ก็ พี พี วี คันใหม่พื้นฐาน จาก Hilux Champ นะครับ Fortuner ก็คงเป็นหลังจากนั้นนะ ก็อย่างน้อยก็คือมีอีกรวมหนึ่งปีโดยประมาณนะครับ ก็ถึงณตอนนั้นมาก็ต้องรอว่า มาแล้วจะมาชนกับ Pajero โฉมใหม่ของ Mitsubishi หรือเปล่า รวมถึงคู่แข่งในตลาด ไม่ว่าจะเป็น Isuzu Ford จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร หรืออย่าง จี ดับเบิลยู เอ็ม เขาก็มี พี พี วี เช่นกัน อันนี้ก็ต้องรอดูว่า ตอนนั้นมาแล้วตลาดเป็นอย่างไร คู่แข่งด้วยนะครับว่า เป็นอย่างไรนะ กันณตอนนี้ก็คือเป็น Fortuner โฉมเดิมทำตลาดอยู่ ก็แบบถ้ามองที่ตัวรถเรื่องหน้าตาหลายอย่างก็ยังดูดีลงตัวแม้ว่าโมเดลอยู่มานานแล้ว แล้วก็เรื่องเครื่องยนต์ขุมพลัง เขาไว้ใจได้นะ แม้ว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่นที่สุดในตลาด เรื่องชื่อชั้น Toyota เรื่องของขุมพลังก็ยังโอเคอยู่ แต่ก็ต้องยอมรับเรื่องราคาหรือว่า อุปกรณ์บางอย่างอาจจะรู้สึกว่ายังกัก อันนี้ก็จริงอยู่ แล้วก็โมเดลก็อยู่มานานแล้ว อันนี้ก็จริงอยู่นะครับ ก็แบบถ้าจะซื้อตัวนี้ ก็ได้ แต่ว่าถ้ารอไหว รอตัวใหม่ก็ดีเช่นกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ คิดเห็นอย่างไรกับ Fortuner ใหม่ ก็คอมเมนต์กันได้นะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ